ก็สวัสดีนะคะเพื่อนพี่วันนี้นะคะนาคก็เอาสินค้านะคะ อ่าอยู่ที่ร้านนะคะก็คืออีกแบบหนึ่งนะคะก็คือมาให้ได้ชมนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรองเท้านะคะจะเป็นรองเท้าของ ADDA นะคะเพื่อนพี่ จะเป็นรองเท้า ที่นาคสั่งมานะคะจะเป็นของยี่ห้อ ADDA นะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนาคแกะให้ดูนะ รุ่นนี้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือจะเป็นของ ยี่ห้อ ADDA นะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาคให้ดูหลาย หลายหลายสี คือ อ๋อ มันมีอ่าพื้น เดี๋ยวนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้จะเป็นพื้นสีน้ำตาลนะคะ เป็นรุ่นนี้จะเป็นพื้นสีน้ำตาล ถ้าเป็นของ ADDA นะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นพื้นสีน้ำตาลแล้วก็สายสายแดงอย่างนี้นะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนาคแกะดู อันนี้ก็น้ำตาลเหมือนกันนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะอันนี้ก็น้ำตาลเหมือนกัน เห็นนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ของแอดด้า เป็นอีกหนึ่ง เนี่ยค่ะของแอดด้า จะมาสีฟ้านะคะ จะเป็นสีฟ้า แล้วก็เป็นน้ำตาลน้ำตาลสายแดงอย่างนี้นะคะจะเป็นน้ำตาลแล้วก็ สายแดงนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวหน้าแกะให้ดู มันเป็น รองเท้าที่ใส่ดีนะคะเพื่อนพี่มันเป็นยี่ห้อของแอดด้านะคะ ก็โอเคนะยี่ห้อเนี้ย ใส่สบายเท้านะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหน้าให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่นะคะ อันนี้จะเป็นของเนี่ยค่ะ ของ ADDA นะ รุ่นนี้คือจะขายดี นี่ค่ะ แล้วก็พื้นหลังนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ เนี่ยค่ะ จะไม่ได้แข็งมากนะคะ เพื่อนพี่ ถ้าเป็นของยี่ห้อ ADDA น่ะ คือของเขามันจะไม่ได้เนื้อ เนื้อของเขาคือมันจะไม่ได้แข็งมากมายนะคะ เดี๋ยวนะให้ดู เนี่ย แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีรุ่นนี้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพื้นน้ำตาลนะคะ จะเป็นพื้นน้ำตาล แล้วก็เนี่ยค่ะ ของ ADDA เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ คือเนื้อนะคะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูไม่ได้แข็งนะคะ เนื้อของเขาจะไม่ได้แข็งนะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือด้านหน้าเนี่ยค่ะ ด้านหน้า โอ้ยไม่ไม่ นี่ค่ะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปนะคะ เดี๋ยวนาคจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ อีกรอบนึง เบอร์นะคะ เบอร์เริ่มนะคะ เบอร์เริ่มก็เบอร์ อันนี้เบอร์เก้านะคะ อันนี้เบอร์เก้า อันนี้เบอร์เก้านะคะ อันนี้เบอร์แปดนะคะ มันน่าจะมีเจ็ดแปดเก้านะคะ น่าจะมีเจ็ดแปดเก้านะคะ เพื่อนพี่ ประมาณ เจ็ดแปดเก้านะคะ น่าจะมีเบอร์ประมาณนั้นนะคะ มันน่าจะเล็ก น่าจะเล็กเบอร์เจ็ดอ่ะ น่าจะเล็กเบอร์เจ็ด แล้วก็เบอร์แปดนะคะ แล้วก็เบอร์เก้านะคะ เพื่อนพี่ เจ็ดแปดเก้านะคะ เบอร์เนาะ เป็น เป็นสามไซส์นะคะ เบอร์เจ็ด เบอร์แปด เบอร์เก้า มีฟ้าแล้วก็ฟ้าล้วนนะคะ แล้วก็เป็น อ่า พื้นน้ำตาลสายแดงนะคะ พื้นน้ำตาลสายแดงประมาณนี้เนาะ พื้นน้ำตาลสายแดงนะคะ เดี๋ยวนาคซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ รุ่นนี้คือขายดีนะคะ เพื่อนพี่รุ่นนี้คือขายดี ถ้าเป็นของยี่ห้อ ADDA น่ะคือขายได้ทั้งหมดนะคะ เพื่อนพี่ถ้าเป็นของยี่ห้อ ADDA นะคะ ที่ร้านหน้าก็คือจะขายดี แต่ละรุ่นก็คือจะมาแบบไม่เหมือนกันนะคะ หน้าก็จะสั่งมาไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย คือยี่ห้อของเขาโอเค เนื้อนะคะไม่ได้แข็งมากนะคะ เพื่อนพี่เนื้อจะออกแบบนุ่มๆหน่อย เวลาเราใส่นะคะก็คือจะไม่เจ็บเท้านะคะ เวลาเราใส่ นะคะ ประมาณนี้เนี่ยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ทางร้านหน้าก็คือจัดส่งนะคะ คอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อนพี่หรือเข้าไปที่ระบบไลน์ได้เลยนะคะ เผื่อโทรมาไม่มีใครรับนะคะเนาะเพราะว่าช่วงนี้คือเอ่อที่ร้านก็คือหน้าค้าขายอยู่คนเดียวนะคะ ก็ให้เข้าที่ระบบไลน์หรือไปที่เพจก็ได้นะ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ทางร้านหน้าก็คือจัดส่ง มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ